มาจ้าทุกคน วันนี้ผัดซีอิ๊ว วันนี้ก็พบเจอกันในครัวเช่นเดิมนี่จ้า อร่อยอร่อย อร่อย ไม่มากและไม่น้อยเกินไป รสชาติอร่อย เพราะปรุงไว้เผ็ดมาก มีลูกชิ้นด้วย ลูกชิ้น กินมาทุกคน อร่อยนะลูกชิ้นอะ ลูกชิ้นปลา เป็นลูกชิ้นที่อร่อย ต้องกินตอนร้อนๆด้วยนะ ถ้าไม่ร้อนนี่ก็พอกินได้แต่ไม่ค่อยอร่อย อร่อย ทุกคนกินมา อร่อยมาก กินแล้วจะไม่ค่อยหยุด หยุดไม่ได้ อร่อย พรุ่งนี้ต้องไปวิ่งสักกี่โล กินขนาดเนี้ย อร่อย อยากกินแต่ลูกชิ้น แต่ก็กลัวหิว อร่อยมาก ลูกชิ้นโปรด ซื้อมากินเองก็ไม่อร่อยนะ ไม่ หมายถึงซื้อแล้วเอามาทอดเองก็ไม่อร่อย ต้องซื้อที่เขาทอดมาแล้วมีน้ำจิ้มอะ อร่อย อร่อยมาก ตามด้วยผัดซีอิ๊ว วันนี้ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ มากินในครัวเหมือนเดิม เพราะข้างนอกเปิดเสียงดัง อร่อย มียุงด้วย อร่อยมาก ทานมื้อเย็นพร้อมกัน กินตามเซฮายได้เลยนะ เดี๋ยวเซฮายขอตัวไปกินก่อนเด้อทุกคน แล้วเดี๋ยวพบเจอกันผ่านคลิป บ๊ายบาย